สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือ Nattapat Maneeprom ชั้นปีที่สามทับห้าฝ่ายช่างกลนะครับ รหัสประจำตัว หกสองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ ครับ ครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับวินัยครับ ซึ่งวินัยนะครับ คืออะไรนะครับ ผมจะอธิบายก่อนนะครับ วินัยนะครับก็คือระเบียบหรือข้อบังคับ หรือว่ากฎเกณฑ์ครับที่ใช้สำหรับควบคุมความประพฤติของคนนะครับ ในสังคมให้มีความเรียบร้อย หรือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็เพื่อคนในสังคมจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งวินัยนะครับเกิดขึ้นได้ไม่ยาก อย่างเช่นสิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่าง การมีระเบียบวินัยนะครับ โดยเริ่มจากตัวเราเองนะครับ ซึ่งตัวอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ อ่า การพับผ้าห่ม หลังจากการตื่นนอนนะครับ เราพับผ้าห่ม เพื่อให้ตัวเราเองนะครับ มีวินัยนะครับ เป็นอย่างแรกนะครับ ซึ่งจะสื่อให้เห็นว่าการมีระเบียบวินัยแค่เล็กน้อยครับ แค่การพับผ้าห่มก็คือเป็นระเบียบวินัยของเราแล้วนะครับ ว่าบ่งบอกว่าตัวเราเองมีวินัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ และในตัว ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นการทำความสะอาดห้องนะครับ ภายในห้องของเราเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวเรามีระเบียบวินัยมากแค่ไหนนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกิจวัตรประจำวันของเราเลยนะครับ แล้วก็คนรอบข้างครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะครับ ที่เราไปอยู่กับเขาด้วยอะไรแบบนี้ครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงครับ เรามีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด นักเรียนเดินเรือ Nattapat Maneeprom ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ